สวัสดีครับ พี่น้อง ตอนนี้อยู่บ้านครับ รถลำโพง ไฮดรอลิกคันที่สองครับ สมบูรณ์แล้วครับนี่ ใส่เสียงกลางแล้วครับ อีกคันนึงนั่น อีกคันนึงนั่นเอาไปเฮ็ดสีอยู่อูครับอันนั้นก็ใส่ตู้เรียบเรียบร้อยครับ เอาไปเฮ็ดสีหัวรถครับ อีกคันที่สองครับ คันที่สองใส่เรียบร้อย เดี๋ยวระบบไฟเรียบร้อยครับ ระบบไฟไอ้ระบบไฟไฟล้าวไฟไทยนะครับ อันนี้ไฟล้าวข้างก็ใส่แล้วครับ เห็นมันใส่ท่อกันกันสายมันขาดพร้อมครับ นี่ อันนี้ไฟล้าวข้างนี่ครับ ไฟล้าวข้างเดินมาเส้นเดียวนี่กัน นี่ก็ให้ใส่ท่อยางที่เลยครับ เพราะว่า มันปิดเปิดดูเนาะครับคันไปใส่เป็นดูกงูอันที่ดำๆแต่ก่อนน่ะมันก็มันก็มันก็กรอบครับก็เลยเอาท่อยางที่ใส่เลย นี่ภายในครับ เรียบร้อยจอมบอม สุดยอดอีพอแต้มครับ นี่ครับ ไฟเล้าขังก็ใส่เรียบร้อยครับคันนี้ก็ต้องตามเขาไปเฮ็ดสีหัวอีกครับคันไหนใกล้แล้วเดี๋ยวผมมีเวลาผมมีพาเขาไปเบิ่งว่ามันเฮ็ดได้ฮอดใส่แล้วครับ นี่รถลำโพงไฮดรอลิกเก็บฮอดสีภายในผมก็งึดแล้วไรพ่อก็ได้แล้วอยากให้ดีเนาะอยากเบิ่งแล้วมันสบายตามันงามครับนี่ผมบอกอยู่ครับเป็นตู้เสียงกลางอะไรเรียบร้อยครับก็บ่ว่าพ่อเราสิเฮ็ดได้ปานนี้ครับก็อันนี้เราบ่เคยเฮ็ดเนาะครับก็พาเพิ่นเฮ็ดได้จนว่าแล้ว โอ้งามงามครับ มาตรฐานเลย ในพายเบิ้งรถแห่ครับ ตัวนี้ที่ว่าตอนแรกพี่น้องคอมเมนต์ว่า ตอนแรกบ่ได้เฮ็ดอันนี้เนาะ ตอนแรกยังบ่เฮ็ดพับตัวนี้ นี่มันก็เกะกะยังว่าอีหลีครับ นี่ มันก็เกะกะอีหลี พี่น้องคอมเมนต์ว่าอันนี้จะไม่ติด ฟอหน้าเวทีเหรอ อย่างประมาณนี้ครับ ก็ได้ก็ได้เฮ็ดนำคอมเมนต์พี่น้องเออผมเฮ็ดจังใดดีเนาะ ผมก็ไปยืนเบิ่งอยู่พ่อพ่ออันนี้พับได้บ่ เออแล้วก็พาสร้างเฮ็ดพับพับเข้าไปก็โอเคเลยครับบัดนี้ ตัวลำโพงนี่น้ำหนักมันก็พอสมควรนะครับคันใส่บานพับหน่อยตัวก็ได้แบบพับหน่อยตัวมันก็น้ำหนักเป็นหลายครับ ครับพับเข้ามา ใจเป็นไปได้ก็อยากให้แม่นนวลไหลสุดครับมันค่อยบ่มีปัญหา ครับ จังบานพุ่งบานพับ ครับ ครับเก็บเรียบร้อย นี่ก็พร้อม ล่มลงไปครับ แล้วมันก็ล่มบับลงไปโอ้ดีหลายดีหลายครับ ถือว่า ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วครับ เดี๋ยวจีหัวกับเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อเสริมแหนบ จบครับ ป๊าดแล้วเดือนอันนี้เบิดหลายอยู่เด้นี่ ทอแก๊สบ่นี่ เป็นทอแก๊สบ่นะอีเมลด้วยครับเนาะ เห็นไหม รายละเอียดคักโพด <laughs> แต่ก็ดีกว่าสายไฟมันที่ขาดกี่หัวนะครับ มันใส่นี่มันก็มันก็ดี ทนได้เลยครับใส่ทอแก๊สมันมีมันมีอันนั้นถักอยู่ข้างในเนาะครับมันมีสายถักอยู่ข้างใน ก็คือแบบย้ำไปฮอดย้ำไปฮอดกะ สองคนก็ตั้งได้เรียบร้อยเลยครับดิ สองคนคนขับคนหนึ่งคนรถคนหนึ่ง ครับ ไปฮอดเรียบร้อยแล้วก็คนขับกับคนรถก็ขึ้นไปหาตั้งมอนิเตอร์ได้รายได้ตื้มอีก พอยกขึ้นมาแล้วก็ มากางอันนี้ออกกันเลี้ยวไปสองคนนี่จบเลยครับข้างหนึ่ง แล้วขึ้นไปเฮ็ดงานซอยกันอยู่ถึงเวทีบัดนี้ ชืบนี่ นี่ครับ เพราะบานพับเขาใส่เขาใส่หลาย ครับ งั้นนั่นเขาก็ใส่จระบุงจระบีให้มันลื่นๆครับ โอ้ยงามหลาย แต่เก่าอันนี้กับบ้านพักนักดนตรีครับนี่กับหลังข้างหลัง สิทอดอยู่เด้ครับยามไปแห่ สิบโมงเนี่ยไอ้ทัดมันบีบแต่แล้วปี๊ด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  กำลังสวนครับกำลังสวน นักดนตรีชุดเก่ากับกับคนขับรถครับ ไอ้ทัด ไปดูแลซอยกันเพราะว่าทีมนั้นคุณภาพเลยครับเพราะว่า ก็อยู่น้ำผมผมมาโดน แล้วก็ดูแลรักษาของ คิดว่าผมผมเฮียอยู่สามสี่ปีอะ รถเฮียปั่นบ่ปั่นล่องร้อยปั่นบ่ได้ใช้งานครับออกงานตลอดเลยครับ มันดูแลรถดีดิครับ มันนี่ก็สิพาเพิ่นมั่งรถเฮีย ไหนอยู่ทั้งพุ่นเหรอครับ เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่ง คลิปต่อไปครับ แล้วก็อีพาร์ท ไปเบิ่งคันที่ไปเฮ็ดตีหัวไว้แล้วว่าฮอดใส่แล้วนะ สวยงาม ทางเทิงเห็นบ่ครับนั่น พ่อเราใส่ยางเราใส่ยางยิงลูกดีเบตกันฝนอย่างดีด้วยครับนั่น สีน้ำเงินน่ะเห็นบ่ครับ ข้างใต้เป็นรางเกาะกัน ข้างใต้ข้างใต้เนี่ยมันเป็นราง พี่น้องเห็นอยู่ปลายว่ามันเป็นรางเกาะกันครับ เป็นรางเกาะ กันฝนย่อยลงเป็นรางเกาะแล้วบ่แล้วพ่อเราเอา ลูกยางอันนี้ปิดอีกครับ เป็นเป็นคือยังสายพานนะครับ เป็นคล้ายๆคือสายพานลงสีนะแต่ว่ามันบ่แม่นเป็นยางกันน้ำครับ ปิดลงไปปั๊บมันก็ครอบกัน ก็กันน้ำได้ ก็ดีกว่าปล่อยให้มันไหลโจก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 นะครับ ถือว่าอันนี้พ่อเป็นคนคิดเองเลยเนี่ย เป็นยางเอียงก็พ่ออันนี้ที่ว่าน่ะ
มันมันมีขายมันเป็น
เป็นยางเอียงก็ที่กันน้ำน่ะ
มัน
แม่นสายพานบ่บ่แม่น
มันมันเป็นลักษณะคล้ายๆสายพานนี่แหละเขามีมันขายอยู่ร้านขายมือสองของประกอบ
อืม อ่า อันนี้พ่อยิงดีเบียดใส่เลย
ท้ากาว
อ่า
ท้ากาวเรายิงน็อตฉีกไปเลย
เออ
ท้าซิลิโคน
ครับ ใช้ได้ถึงในเสียงกลาง
ฮะ
ใช้ได้ถึงเสียงกลาง
ใส่ในหมู่บ้านก่อนไปแล้ว
โอ้พ่อเขียนที่พาใส่
แต่นี้ เออเขียนใส่กับ กับน้ำหมอดกับนี่แหละ
อืม
ใส่บอสที่ยากอะไรที่ละ
ท่อเดินสายไฟเฉียงเฮียงดีก็รอกกระเดียเทียน
เฮ็ดจออย่างดีเลยนะ อันนี้มันใส่เลย
คันใส่ดูกหูมันก็กรอบไปเนาะคันนั่นก็กรอบก็แก้วแก้ไปเนาะอัน
ว่าว่าแก๊สแตกแล้ว
อ่า
เลยเอานี้มาใส่ให้เลย
อืม ใส่นี่ก็รวย เหนียวตุ้ยแล้วแต่กระดาษไทย เขาใส่น้ำแก๊สมันก็ยังว่า ขาดจากเที่ยวเนาะ
อืมใส่แก๊สพวกเรานี่
อืม
แล้ววันนี้เขา กำลังประกอบให้รถอยู่อูน่ะเขา
พ่นสีแล้วติ
พ่นสีแล้วประกอบเดี๋ยวคันนี้เขาไปมื้อนี้ เอาเขียนกลับมากินข้าวเว้นกลับมาเอาไปเลยน่ะ
โอ้
พ่นสีพื้นแล้วบ่ดึงน่ะ
หมายความว่าเขาเอาเอาคันนี้ขี่ไปแล้วก็ไปขี่คันนั้นกลับขึ้นมา
บ่ยังบ่ได้กลับหรอกเขาว่าประกอบขัดสีอีกสองมือ
อ่า
ขอเวลาสองมือ
โอ้แต่ว่าคันนี้ต้องเอาไปส่งเขาจะได้เขาจะได้ไปลื้อ
คันนี้ต้องไปส่งต้องได้เฮ็ดมันจะได้แล้วสิ้นเดือนนี้
เออ
ต้องเอาคันนั้นกลับมาเฮ็ด เฮ็ดอันนั้นใส่เฮ็ดไอ้ที่วาง power
เออ
อันนี้นะแล้วสอบไม่ให้แล้วนะอันนั้นเราสอบไม่ให้เราไปพัดลมอ่ะ
นี่ยัง
พัดลมเราเราอันเราเฮ็ด ขอบไม่ให้แล้วของมันแตกนะของเชียงกง
อ๋อ
คือของอันนั้นบ่เป็นสายยันยันมันยัน
โบถ้าของไม่ใส่บ่ได้เด้อ มันต้องเป็นเป็นของเก่า
ของ ของไม่เขาเดียวกับเสีย
เมียน
ของไม่เขาเดียวกับเสีย
มันต้องเป็นของเชียงกงเด้
ที่ของญี่ปุ่นนั่นแหละของเชียงกงอ่ะเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย เดี๋ยวเราตีกรอบให้ยังแข็งแรงได้เนี่ย
ของไม่แบบอย่างผู้ให้ผมเคยซื้อมาแล้วล้มกับบ่เฮง
เออนี่แห้งเนี่ยมีมีหลายสปีดพร้อม
อ่า
เนี่ยเขา
ครับ
ดูด
เป็นพัดลมหม้อน้ำ รถยนต์ครับ
แข็งดี
นี่แหละคือตัวระบายความร้อนที่ใส่ทั้งรถเฮทั้งใส่อย่างพออาจารย์สร้างแล้วพาใส่อันนี้
อืม เดี๋ยวกลับมาแล้วก็เอาไปตีไปนั่นใส่เลยตีกองใส่
ครับ
กองใส่
ลองเราบ่ทั้งสทั้งสี่ตัวเราบ่
ลองแล้วเขาลองมาจากร้านเขาแล้ว
ครับ
ลองแล้วกัดใส่ไว้ให้แล้วหมุนหน้าหมุนหลังให้เบิด
ครับ
ไอ้ดูดกับไอ้ดูดกระเป๋าได้เบิด
ครับ
ดูดกระเป๋าได้เบิด
รถฟอร์จูเนอร์กับไปเคลมประกันชั้นหนึ่งไว้แล้วเห็นบ่
เก็บไว้แล้วรอคิว
ครับ
รอได้คิวขาด รอคิวมาก็ไปไป
ไอ้ทัดมาบ่เนี่ยมาอยู่บ่
เสร็จแล้วไปอยู่ไหนกด
ไอ้ทัดไก่แบงไหม
แบ่งอยู่ดีบ่
ลื้อรถอยู่นั่นละ
เนี่ยแบ่งไว้น้อยอยู่ตรงนั้น
โอ้
เนี่ย
ครับ
เรา เรา
นี่ครับเมื่อนั้นครับ
เราคิว
ล้อคิวมาฮะ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับ อย่าลืม อ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดได้ไหมน้องไล่ วันที่ยี่สิบเจ็ดกับวันที่สามครับบัตรเหมาสองร้อยเก้าบาทครับ ส่วนว่า มีการแสดงอย่างนั้นก็ฟังบอสโจอีกทีนึงครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสวัสดีครับผมครับ